Preview. Preview. Preview.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
Preview.
CMRU Open World to ASEAN ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเปิดโลกการเรียนรู้ เพื่อการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่กำลังจะถึงนี้นะคะ คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่าหากเราเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเต็มตัวแล้ว
Preview.
ภาคการเกษตรไทยจะได้ประโยชน์จากการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างไร ไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะจากข้อมูลในเอกสารเผยแพร่ของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่า เมื่อประเทศไทยของเราเข้าสู่ประชาคมอาเซียน จะทำให้ภาคการเกษตรของประเทศไทยได้ประโยชน์จากการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนดังนี้ค่ะ ตลาดส่งออกเปิดกว้างมากขึ้น จากการที่อาเซียนมีประชากรร่วมกันกว่า หกร้อย ล้านคนส่งออกสินค้าเกษตรได้มากขึ้นจากภาษีที่ลดลง สินค้าส่งออกสำคัญ เช่น ข้าว น้ำตาล นม และผลิตภัณฑ์ มันสำปะหลัง ไก่แปรรูป อาหารแปรรูป สิ่งปรุงอาหาร เป็นต้น สินค้าวัตถุดิบนำเข้าราคาถูกลง ทำให้ลดต้นทุนการผลิตเพื่อการส่งออก เช่น ปลา และสัตว์น้ำสามารถเข้าถึงแหล่งวัตถุดิบใหม่เพื่อตอบสนองความต้องการการบริโภคในประเทศไทย ส่งเสริมการพัฒนาและการสร้างมูลค่าเพิ่มของสินค้าเกษตรและอาหารของไทย เสริมสร้างโอกาสในการลงทุน เช่น การขยายกิจการ หรือการย้ายขยายฐานการผลิตไปยังประเทศเพื่อนบ้านที่ยังคงมีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ และมีต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่าไทย ซึ่งจะเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับห่วงโซ่อุปทานสินค้าเกษตรและอาหารของไทย สนับสนุนเป้าหมายการเป็นศูนย์กลางด้านโลจิสติกส์ของไทยในอาเซียน ในการกระจายสินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับอาหารและเกษตรแปรรูป สนับสนุนการพัฒนาและเพิ่มคุณภาพบุคลากรและแรงงาน รวมทั้งลดช่องว่างการพัฒนาทางเศรษฐกิจและเพิ่มอำนาจการต่อรองของผู้บริโภคค่ะ ในครั้งหน้ารายการ CMRU Open World to ASEAN จะมาอัปเดตข่าวสารดีๆเรื่องใดนั้น อย่าลืมติดตามได้ทางสถานีโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ หรือจะเป็นช่อง สิบเก้า แอล ซี Cable ที วี ทางเลือกใหม่ของคนเชียงใหม่ หรือทางรายการ ซี เอ็น เอ็กซ์ News เจาะข่าวตรงใจคุณ หรือพิมพ์ค้นหาคำว่า CMRU Open World to ASEAN ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย